อ่า
อืม ก็กินอยู่ ห้าหกเดือนน้ำหนักมันก็ลด เออ
แล้วมีคนบอกไหมว่ามันลด
มีเยอะแยะ
ใครบ้างเหรอ
รู้สึกได้เพราะชุดเราก็หลวมไง
รู้สึกได้จริง
รถไปโรงพยาบาลยันฮี
แล้วเมื่อกี้มันต่อได้เหรอ
ไม่ได้
มันต่อไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่
อ่ะเอ้ย
ลดครั้งแรกเนี่ยนะเรียนอยู่ปีสอง
อ่า
เพื่อนชวนไปโรงพยาบาลยันฮีไปเลยนั่งรถตู้จากเพชรไปเลย ไปถึงพบหมอนู่นนี่นั่นคุณต้องอย่างงี้งี้อย่ากินผลไม้อย่ากินมื้อเย็นนู่นนี่ให้ยามากินแล้วหลังจากนั้นก็คือฝากเพื่อนเอายามาตลอดเลย
อ่า
กินมาจนแบบเกือบปีอะ เดือนละประมาณแบบพันกว่าบาทอะ
อ่า
เอออุ้ยผอมแล้วผอมเพรียวจากแบบหนักอยู่แบบเจ็ดสิบห้า
แล้ว แล้วก่อนใครเป็นคนบอกว่าผอมรู้ได้ไงว่าใคร
อุ้ยใครๆก็บอก
อ่าใครใครก็บอกใช่ไหม
ใครๆก็บอกนี่ลดจนเหลือประมาณแบบหกสิบสามอ่ะอุ้ยปิ๊งเลยอะกำลังปิ๊งปิ๊งอ่ะอ่ะก็หยุดกิน
อ่า อ่า อ่าหยุดกิน
หยุดกินทีนี้มันก็ค่อยๆขึ้นเว้ย ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบเฮ้ย เท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิมเนี่ยคือน้ำหนักเท่าไหร่
เออ ประมาณแบบเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ่า
อืมนั่นแหละทีนี้ กูสรรหาสิยาลดความอ้วนอะไรตั้งแต่แบบแบรนด์ no name อะ
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยอะไรเงี้ยถึงหลักพันอะกินหมดเลยกินมันแม่งทุกแบรนด์แหละเพราะนะก็ลดก็ลดแบบสามโลสี่โลหยุด
อ่า อ่า แล้วมันลดได้ไหม
หยุดคือหมายถึงว่า
หยุดยา
มันนิ่งมันนิ่งน้ำหนักมันนิ่งอ่ะเราก็ไม่ต้องกินพอ
อ๋อหยุดลด อ่า อ่า
ตังก็หมด
อ่า
จบ
เข้าสู่วงการคีโตตั้งแต่เมื่อไหร่
เข้าสู่จะเรียกว่าเข้าสู่วงการเนี่ยถ้ากินจริงๆเนี่ยมันก็จะ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเอง
อืมแต่คือก่อนหน้านั้นก็คือแบบเริ่มเห็นในเฟซไง
อ่า อ่า
อะไรวะอะไรคือคีโตวะ
อ่า
เออ คีโตเนี่ยใจความง่ายๆคือตัดข้าวตัดแป้งตัดน้ำตาล โดยสิ้นเชิง
อืม
ให้เน้นกินแบบโปรตีนกับไขมันอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้ยกิน เปลืองอะเปลืองฝ่าเดิมอะเข้าใจไหมกูต้องซื้อแบบซื้อแต่กลับไงถ้าซื้อข้าวกล่องเนี่ยกล่องละสามห้าจบ
อ่า
แต่ถ้าเป็นซื้อคีโตกินได้แต่โปรตีนใช่ไหม ต้องซื้อไก่ย่างซื้ออะไรอย่างเงี้ยไข่ต้มมื้อวันหกเจ็ดสิบ
อ่า
อืม ก็กินอยู่ ห้าหกเดือนน้ำหนักก็ลด
อ่า
ลด จากโอ้ยตอนนั้นพีคมากเลยอะอ้วนแปดสิบห้าคิดดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะ
หนักแปดสิบห้า
แล้ว อ้วนไปสิบห้าแล้วมันเป็นลดตอนไหน
ก็ลดตอนที่แปดสิบห้านั่นแหละคือมันไม่ไหวแล้วกระโปรงคือต้องเปลี่ยนชุดอะ
ลดเหลือเท่าไหร่
ก็ลดคีโตลดแบบลดจริงๆนะ
อืม
เหลืออยู่เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามเนี่ยคือผอมแล้ว
ไม่ก็ไม่ได้ผอมแล้วก็คือลด
ลด
เออ
แล้วมีคนบอกไหมว่ามันลด
มีแยะ
ใครบ้าง
อุบลงี้ พี่ตุ๋ยใครใครโอ้โหใครใครเจอก็แบบหุ้ยผอมลงอ่ะ
เขาโกหกหรือเปล่า
ไม่โกจะบ้าเลยเราก็รู้สึกได้เพราะชุดเราก็หลวมไง
เชื่อเขาเหรอ รู้สึกได้จริงอ่ะ
อ่าชุดเราหลวมเราก็เอ้ยใช่มันต้องใช่
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราคีแตก
ก็คนในห้องชอบชวนกินน้อยกินนี่อะ
อ่ะแล้วเขาชวนกินแป้งเหรอเขาไม่ได้ชวนกินแป้ง
เออโอ้โหยิ่งแบบน้ำเงี้ยไล่เหลาเงี้ย
อ่า
ชวนนั่นแหละนกฮูกไหม
เดี๋ยวก่อนนะไล่เรามันมีแป้งเหรอมันเกี่ยวอะไรกับคีแตก
น้ำหวานไงน้ำหวานไง
แล้วน้ำหวาน
เออแล้วก็ชอบชวนกินขนมเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
ใจแตก
อ่า
อืม เราก็ต้องกินไง
หลังจากที่เราเลิกการกินคีโตแล้วเนี่ย
มันก็ไม่ได้เชิงเลิกคือมันแบบมันเรียกว่าหลุด
เรา อ่า อ่าหลุด
หลุดคือแบบว่าใจมันแตกไงแต่เราก็กำลังพยายามหาทางกลับเข้าไปอยู่
อ่า
เราก็เลยแบบ
แล้วตอนนี้มีวิธีลดความอ้วนแบบไหนอยู่
ก็คือเราอะไปเจอในเฟซมาเขาบอกว่า คีโตเนี่ยมันไม่เหมาะกับคนที่เป็นแบบผ่าตัดนิ้ว
อ่า
ซึ่งเราอะเคยผ่าตัดนิ้วมาไง
อ่า
เออนิ้วถุงน้ำดีอะ
อ่า
ในทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ควรกินเพราะว่า
นิ้วคือนิ้วอะไรนิ้วนางนิ้วชี้นิ้วกลางอ๋อ
น้ำมันนิ้ว
โอเค
นั่นแหละทีนี้เราก็เลยถอยถอยมาแบบเฮ้ยเราก็เจอหนทางใหม่ไง
อ่า
low carb
อ่า low carb เหมือนกับปลาคาร์ฟไหม
low carb ไม่เหมือนนะมันสัตว์
อ่า อ่า
เออแล้วทีเนี้ยก็คือ low carb เนี่ยก็คือแบบใกล้เคียงคีโตแหละ
อ่า
แต่สามารถกินโปรตีนได้มากกว่า
อ่า
อ่าแต่ว่า carb นี่ก็ยังต้องแบบน้อยอยู่น้อย
อ่า
ข้าวนี่มื้อละสามช้อนพอแต่เมื่อกี้ก็กินข้าวไม่หมดห่อนะเหลืออยู่ประมาณสักสองช้อน
อ่า อืม
ต้องจอด
ใช่แล้วก็กินแบบเนื้อสัตว์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบ
สามช้อนที่กินหรือว่าเจ้าที่ครับ
<laughs> กิน
อ๋อ
มื้อละควรจะเป็นสามช้อนแล้วก็กินแบบพวกอาไข่ อะไรเงี้ยเนื้อสัตว์ไก่หมูปลาอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเนี่ยคือหนทาง ของ low carb ค่ะ
อ่า